สวัสดีครับ กิตติครับผม YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับ คลิปวิดีโอนี้แบ่งปันบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ช่องทางเดียวนะครับผม ก็ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกด ไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ ไม่สิ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับผม Subscribe กิตติคนคำนวณ TV นะครับ กดไลค์คลิปวิดีโอนี้และคลิปวิดีโออื่นของกิติด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายสุดท้ายถ้ามันเป็นการรบกวนฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนการหาข้อมูลนะครับผม มา แนวทางฮานอยวันนี้นะครับ เลขชุดเดียวเปรียบเทียบได้ 7 นอยนะครับ มีเฉพาะกิจกาชาดพิเศษ สามัคคี ปกติ นะครับ VIP แล้วก็พัฒนาเนาะก็ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเริ่มเลยแล้วกัน เลขวิน 5 ตัวนะครับ เลขวิน 5 ตัว มันก็จะได้เลข ชุดเดิมจากเมื่อวานนั่นแหละ7 8 9 0 1 นะครับ เมื่อวานก็ชุดนี้เลย 7 8 9 0 1 นะครับผม 7 กับ 1 เด่นครับ วิ่งรุ่น 1 ครับ 2 ตัวเน้นๆก็ 1 7เอา18 แล้วก็ 78 เหมือนเดิมครับ มันตั้งต้นด้วยเลข 7 เพราะฉะนั้น มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ 8 1 7 9 1 7 แล้วก็ 0 1 7 นะครับ ตามนี้ ก็ มันซ้ำกันกับเมื่อวานเลยนะครับ ก็มีทั้งหมด 7 นอยนะครับ มี 7 นอย ก็ ถ้ามันมา สัก 2 นอย 3 นอยนี่ก็ตัวเน้นๆมาสัก 2 นอยนี่ก็โอเคแล้ว <laughs> แต่ standard ผมนะครับ มาตรฐานก็คืออย่างน้อยๆตัวรูดนะครับ ตัววิ่งตัวรูดนะครับต้องมา สัก 4 นอยจาก 7 นอยนะครับ เมื่อวานตัวเน้นๆมาเลยนะ 8 1 7 กับ 1 7 ล่างนะครับ นอยปกตินี่มาตรงๆเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย วันนี้อาจจะเป็นนอยกาชาดก็ได้ อาจจะเป็นนอยพิเศษก็ได้นะครับผมเอาตั้งแต่หัววันเลยดีกว่ามั้ง นะครับ ตามนี้ ส่วนวิธีการเพิ่มเติมนะครับ ก็ผมได้คุยไปแล้วในเมื่อวานก็เอาตามนั้นเลย เลขวิน 5 ตัววินเป็นเลขชุด 2 ตัวได้ทั้งหมด 25 ชุดนะครับ บนล่างก็ 50 ชุด แล้วก็วินเป็นเลขชุด 3 ตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามได้ทั้งหมด 10 ชุดนะครับ กลับไปดูคลิปของเมื่อวานแล้วกัน ผมวินให้ดูแล้วเลขชุดเดียวกันนี่แหละนะครับ 10 ชุดแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะ อันนี้ 3 ชุดแล้วนะ อันนี้ 3 ชุดแล้วอีก 7 ชุดวินเพิ่มเติมแล้วกัน ส่วนเลขชุด 2 ตัวอีกวิธีการนะครับ ก็คือตัวเด่นนะ1กับ7นี้ เอามาวินกับเลขวิน 5 ตัวนะครับ ได้ทั้งหมด 10 ชุดนะครับ กลับแล้วเป็น 16 ชุด เพราะว่า 7 7 1 1 1 7 7 1 ไม่ต้องกลับเนาะเลยเป็น 16 ชุด บนล่างก็ 32 ชุด หรือ จะรูดก็ได้นะครับ เป็นเลขชุด 2 ตัวเนาะรูดตั้งแต่ 1 1 จนถึง 10 เนาะ กลับแล้วเป็น 19 ชุด เพราะ 1 1 ไม่ต้องกลับนะครับ บนล่างก็ 38 ชุด แนวทางเลขชุด 2 ตัวทั้ง 3 วิธีการเนาะ1 2 3เนี่ยอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรนะครับ โอ้โหผมลืมเช็ดเลนกล้อง ภาพออกมัวๆเลยนะครับ อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นนำไปเพิ่มเติมแล้วกัน แต่ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางนะครับ ก็นำไปใช้งานเฉพาะ 2 ตัวกับ 3 ตัวเน้นๆนะครับ ตามนี้ มันๆครับพี่น้อง